สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ ทักทายกันยามเช้าวันนี้นะคะ เตรียมงานอีกหนึ่งวัน วันสำคัญของพวกเราที่จะถวายผ้ากฐิน ถวายผ้าตามกาลพร้อมกันก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 นะคะ เริ่มเข้างานได้นะ ตั้งแต่ตี 4เป็นต้นไปนะ เรามาได้เร็ว เราทำได้กระชับเวลา เราก็เริ่มงานได้เร็วนะคะ ก็เข้างานหยิบผ้าท่านละ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็สะดวกจาคะหน้างานจุดนี้ พี่ตาก็ได้เตรียมไว้ให้นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกก็สามารถที่เบอร์บัญชีนี้ได้เช่นกันนะคะ แล้วแจ้งเจตนาเพื่อถวายผ้ากฐินเนี่ยได้ที่เบอร์โทรของพี่ตาอีกเช่นกันนะคะ ก็ SMS นะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้สะดวกรับสายเนาะ หรือไม่ได้โทรกลับเนื่องจากตรากตรำงานเยอะนะคะ ช่วงนี้เสียงไม่ค่อยมี <laughs> ก็พยายามจะถนอมเสียงไว้ให้กับพวกเราช่วงที่สำคัญคือการถวายผ้านะคะ จาคะมานะคะ พวกเราเม็ดฝนที่จาคะมาที่เบอร์บัญชี แต่ไม่สามารถมาร่วมงานได้ ไม่ต้องเสียใจ รอรับชมอยู่ทางบ้าน กดติดตามไว้นะคะ กดติดตามไว้ให้ลูกหลานทำให้ 2 ช่องทางก็คือ Facebook หรือ YouTube อันเนี้ยเราถนัดกันอยู่แล้ว Facebook YouTube เพียงแค่กดติดตามที่ช่องพุทธวจนะเรียลนะคะ เป็นช่องทางเดียวของวัดนาป่าพง เป็นช่องทางเดียวของพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะคะ ช่องทางอื่นไม่ใช่นะคะ จะได้ทราบข่าวสารที่ถูกต้องนะ แล้วก็วันพรุ่งนี้พระอาจารย์และคณะสงฆ์ไม่ได้บิณฑบาตนะคะ เป็นวันเดียวที่พระอาจารย์จะไม่ได้บิณฑบาตนะ ก็คำถามก็เยอะมาก แต่ก็ได้สื่อสารและก็ได้แจกแจงไปตลอดเวลาให้ได้ทราบแล้วนะคะ กดเข้าไปดูนะ ก็มีเท่านี้ที่เราจะสื่อสารกันช่วงสั้นๆ เพื่อที่จะได้มาร่วมงานในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็พบกันนะคะ รักนะ อนุโมทนากับทุกๆเม็ดฝนค่ะ